เห็นน้องมันสวยมัน
19 พฤษภาคม 2568
สวยอะไร มีพระเจ้าผู้เล่น น้ำบุญของพิพาน รับลาวันเว้น ขอบเมื่อจันทร์เพ็ญลอยเด่นหนาวหนาว เจอกันจากจางสวยก็ยังไม่หาย มองไม่เลยกับจะมา ส่งโซภายาในตาคงวาว รู้ไหมเราคนสวยสาวเหมือน เดิม
โยสามชากันต่อเลยจ้าช่วงนี้กับไปดูเครื่องไฟ ยาวไปยาวไป
นานๆมาถ่ายลูกพอยอดนะลูกเคย <laughs> ลูกเคยว่าถ่ายเนาะ
ไอ้นี่ไง อูรถ
อยากเป็นลูกเคย
อูรถอูรถ อูรถอูรถ
ครับวันนี้ฝากงานการแสดงของเราแจ๊สมินไว้ด้วยนะครับผมในของใจน้องบางแก้ว
อันนี้เพลินพิษครับ อันนี้ลูกวีม
ขอมอบเพลงนี้ ให้รู้ทุกคน หน้ามา น้องคนสวย ฝีมือแม่ป่า ของน้า สวย ลูกสาวก็สวย แกอร่อยถูกใจ
ไม่มีคู่เลย
เดินไปเดินมาใจลอยเข้าเบียร์ เดี๋ยวกินเบียร์นะที